สำหรับทุกวันศุกร์สัปดาห์นี้เป็นความทุกข์ของชาวชุมชนในหมู่บ้านวิเศษสุขนคร ตำบลพันท้ายนรสิงห์ ที่เดือดร้อนเพราะไม่มีน้ำประปาใช้เป็นปัญหามานานหลายเดือน และจากการได้สอบถามไปยังผู้อาศัยที่ประสบปัญหาบอกว่า น้ำประปาจะไหลอ่อนมากจนไม่สามารถเข้าถังเก็บน้ำได้ ต้องอาศัยเปิดจากก๊อกรองเอาไว้แล้วหิ้วเอาไปใส่ในถังใหญ่ ไม่กล้าเปิดเครื่องสูบน้ำเพราะกลัวเครื่องพัง และส่วนมากก็จะไม่ไหลเลย ต้องเปิดก๊อกเอาไว้ตลอด เพราะหากน้ำมาจะได้รู้ และจะได้รองใส่ภาชนะตุนเอาไว้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะมาไม่พอใช้ บางคนถึงกับไม่ได้อาบน้ำ เสื้อผ้าที่ใส่แล้วก็ต้องกองทิ้งไว้ไม่มีน้ำซัก หากเวลาที่น้ำมาก็จะมาในช่วงดึกๆ หรือช่วงก่อนรุ่งเช้า ก็จะต้องลุกจากที่นอนเพื่อมาเก็บสำรองน้ำไว้ใช้ ชาวบ้านบอกว่าเรื่องน้ำไม่มีใช้นับว่าสร้างความเดือดร้อนอย่างหนัก ยิ่งช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้ด้วยแล้วยิ่งเป็นปัญหามากขึ้น ที่ผ่านมาเคยไปสอบถามกับหน่วยงานและโครงการ แต่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข
ไม่มีถังใหญ่มีถังเล็กๆก็รองไว้บางวันก็มีบางวันก็ไม่มี
แล้วพอใช้เหรอคะ
ลำบาก ไม่พอหรอก
มันจะอาบน้ำจะอะไรอย่างเงี้ย
นี่ยังไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
เป็นมานานยังคะ
เดือนฝ่าแล้วเนี่ยในปักนะเดือนฝ่าแล้ว
น้ำไม่ไหลไม่ลงแท้งจริง แต่บ้านคนที่เขาอยู่กันสี่ห้าคนเนี่ยเดือดร้อนมาก ไม่แรงเราต้องคอยฟังว่าตื่นเช้ามาคอยฟังว่าเอาหูไปแนบแท้งว่า วันนี้น้ำลงแท้งไหม แต่เมื่อเช้าได้ยินประมาณสักสามสี่ ไม่ นาทีได้อะเสียงจ๊อกจ๊อกจ๊อกเออเราก็ดีใจเนาะว่าน้ำไหลละ ปรากฏพักเดียวจบ แล้วก็สิบโมงจบเมื่อเช้า ถ้าไม่มีคนอยู่บ้านคือจบทุกอย่าง
ก็ดูจังหวะช่วงไหนที่มันไหลบ้างแล้วก็พยายามลองใส่ภาชนะไว้ที่เราไว้ใช้ได้ ก็ยังไม่รู้ก็คอยเปิดดูเรื่อยๆลุงก็จ้องนั่งจ้องน้ำอยู่เนี่ยเมื่อไหร่มันจะไหลเราก็จะเปิดลอง ทุกอย่างน่ะขาดน้ำคนขาดน้ำเดือดร้อนกันหมดเนี่ยก็มีบางคนเขาก็ไปกันหลายคนเขาก็ไปทางโครงการเขาก็บอกว่าแรงดันน้ำประปาเขาไม่พอ
ก็ตอนนี้ไม่รู้จะทำไงจนใจแล้วเนี่ยไม่มีน้ำจะล้างส้วมล้างอะไรเลยอ่ะไม่มีเลยน้ำสายนอกตามหลักสายนอกที่ไม่ไม่ผ่านถังอ่ะมันต้องมีใช่ไหมไม่มีมีเลย ให้ทำยังไงกันเนี่ยตอนนี้อยู่แบบไม่มีน้ำเลย
และสำหรับคุณผู้ชมที่มีปัญหาเดือดร้อนและต้องการร้องเรียนเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแล สามารถส่งรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สี่ แปด สาม เจ็ด หก เก้า เก้า ต่อ สี่ หรือโพสต์มาที่ เฟซบุ๊ก บริษัทมหาชัยเคเบิลทีวีจำกัด ติด แฮชแท็ก ทุกวันศุกร์